สวัสดีครับ วันนี้มาขอนำเสนอรถใหม่นะครับ เป็น Prostar Auto Car นะครับผม เป็น Vios รุ่น E นะครับ หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสี่ นะครับผม เอามารีวิวคร่าวๆรถใหม่นะครับผม เพิ่งเข้ามาเลย สีดำสดๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่สวยมากๆ หายากมากๆนะฮะ รถไม่มีชนนะครับ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวนะฮะ อ่า ลำดับเล่มก็คือครอบครองคนเดียวนะครับผม เดี๋ยวให้ดูรอบคันนะฮะ คันนี้ค่อนข้างสวยมากเลย การันตีไม่มีชนหนักครับ คันนี้ มีแบบเฉียวๆนิดหน่อยมาบ้าง ริ้วรอยเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับผม นี่ คันนี้ก็จะมีเบาะหนังแท้มาให้นะครับ นุ่มๆแบบนี้เลย สภาพสวยงามไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ คอนโซลเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ ขับสบายพวงมาลัยสวยงามครับ ไม่ลอกไม่ล่อนนะฮะ คันนี้เอี่ยมจัดๆเลย อ่า เบาะหลังนะครับผม เนียบๆเลยนะครับ มาดูห้องเครื่องกัน ก็ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะฮะ อยากรู้เข้ามาดูที่ เป็นรถยนต์ Prostar Auto Car แปดแปด นะครับ บางบัวทองครับ อยู่ติดกับโลตัสไทรน้อย นี่ ความสวยงามนะฮะ สติ๊กเกอร์โรงงานนะครับ นี่ งานเดิมน็อตไม่ขยับเลย เราต้องบอกว่าเหลือเชื่อครับ สภาพแบบนี้ เนี่ยนะฮะ น็อตไม่มีขยับนะครับ สีเสือสมบูรณ์ สวยงาม นี่น็อตฝากระโปรงนะฮะ เนียบๆเลย เครื่องนะครับทำงานอยู่นะ เงียบๆเงียบๆนิ่งๆแบบนี้เลย พร้อมใช้งานครับ ยางแท่นเครื่อง ไม่มีปัญหาไม่มีทรุดนะฮะ โลโก้โรงงานนะครับคันนี้ โอเค คันนี้ขอเปิดราคาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคาหน้า ราคาหน้าเต็นท์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ติดต่อมาทางเพจได้ราคาพิเศษไปเลยนะครับในภายในเดือนนี้เนาะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะครับ ขออนุญาตเป็นซื้อสดอย่างเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ